สิบ
เก้าสิบยี่สิบ
แปดสิบไอ้ยัง
แปดสิบเพียงครับ
นะเอาใจซอย สามสองใจ
ติดฐานครับ โอ้ยบั้งไฟติดฐานครับ
แล้วได้
บั้งไฟติดฐานครับ
ครับพี่น้องเป็นเป็นว่ามันกลมพอพื้นบ่นะครับพี่น้องเรียนเลยนะครับ
ราคาเลยล่ะบ่ไหลดอกก้อน
อ่าเออเออบอกก้มนะครับ ของเขาดีจริงๆ
โอ้สุดยอดครับ
เอ้ยเดี๋ยวตำนี่โคโลจะตำนี่
บอกก้มนะครับ
อืม
โอ้ยผมก็เป็นติดฐานพี่น้องเลยพื้นแท้เบิดไปเมืองบัง
โอ้นางฐานโดนแต่ว่าไหลครับ แต่มันก็บ่สูงวันใดว่ารอลุ่นก็ราคาครับ
ต่อย อันไหนจะเปิดได้ท่าน
แปดเพียง เพียงยี่
อ่ะหางดี
ยี่สามรอลุ่นกันไปครับ มีหลายราคาครับ
เริ่มต้นเก่าสุดก็ได้แล้ว
เก้าสิบคะแนนผ่านไปให้สองร้อยครับเจ้าสีเจ้า
ร้อยยี่สิบผ่านไป
ร้อยยี่สิบผ่านไป
กับเบิ่งกันไปนะครับเบิ่งกันไปท่านเพราะว่า บังไฟติดฐานนี่มันก็อยู่ในซ้ำนี้ละนะขึ้นอยู่กับหางขึ้นอยู่กับโชควาสนาน้ำเหลือภาพภาพลงมาดิมากเลยสมัยเบิ่งน้ำกันไปผ่านไป
ร้อยหกสิบผ่านไป
อีกหนึ่งทางเปิดหมวดได้หรือบอนะครับ หรือว่าเดิมจะหาย
รอลุ้นครับ
อ่า
สองร้อยผ่านไป
ให้ความสนใจมากๆเพื่อบ่ให้เกิดคำคอรหากันและกัน
สามร้อยขึ้นมานี่
อยู่ไกลวะหรืออยู่ไกล
เบาดี
สามร้อยขึ้นมันนะ
ผู้ยังมีแต่เจ้ากับเสียคันแบบนี้
เล่นเล่นสามร้อยขึ้น
แสงไฟอยู่ฝ่าตัวไหน
โอ้โหแล้วบ่เห็นแล้วมึงหันเห็นแม่แม่
สูสีย้อนยังสูงเติบอยู่
สูงอยู่ครับขั้นบ่สูงเห็นแล้วครับ แล้วก็ต้องอยู่ไกลพร้อมคันอยู่ไกลก็ต้องเห็นหลายคนแล้วนี่ก็บ่ค่อยเห็นกันครับ
เวลานี้ตอนนี้
สามร้อยขึ้นสามร้อยขึ้น
สองร้อยสี่สิบผ่านไป
สองร้อยสี่สิบผ่านไป
อ่าเบิ่งกันเด้อแปดสิบวินี่
ร้อยขึ้นอีก
สี่สิบลงมาหันอีกวายสบายนี่หา โอ้เพียงไฟเห็นแล้ว
ครับกระเบื้องกันไป
ไหนล่ะ
อ่าผมอ่านไปเลขยี่สิบนะครับหกสิบผ่านไป
หกสิบผ่านไป
ผ่านดิ
ได้ได้
ได้แล้วผมไฟเสร็จแล้ว
บ่เห็นครับบังไฟเข้าเจ้าก็คนซี่ก็ซี่แต่ว่าส่วนมากบ่ค่อยซี่เพราะว่าบ่เห็นกันครับ มันไกลเกิน
ด้านซ้าย
เจ้า
ยี่สิบกับผ่านผมไฟน่ะ
แปดสิบผ่านไป
ยี่สิบกับผ่าน
แปดสิบผ่านไป
ยี่สิบ
ยี่สิบกับผ่าน
แต่ว่ามันเบาอยู่ในมันไกลอยู่อาจจะสามสิบ
ใส่ผมไฟบ้าน
ใส่ใจ
ใส่ผมไฟน่ะ
จะไปความสนใจนะครับ
ข้างหลังลง
ให้ความสนใจท่าน
ไฟมันต่ำลงมาใหญ่
มีคนสี่นะ
ผ่านไป
ยี่สิบกับผ่านยี่สิบกับผ่านผู้ไรบ่เสียบาท
อย่างทำเวลาอยู่กลางอากาศนะครับด้านซ้ายนะด้านซ้ายของเสาไฟ
ยี่สิบ
ท่านสบายใจนะสบายใจได้
โอ้เห็นแล้วครับ โอ้นอนนอนเมบขวางดีเลยขวางเต็มลำเลยครับ
สายไฟ
ลอดสายไฟลงไปแล้วครับ
อย่างทำเวลา
เรื่อมภาพเรื่อมภาพ
เป็น
สามสิบ
ครับพี่น้องนะครับสามร้อยยี่สิบห้า
สามร้อยยี่สิบห้าครับผ่านครับผม
แหม่เลยนี่แหละก็จะว่าเซียน
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผม เทพสวรรค์ได้สามร้อยยี่ห้าขอบคุณที่ติดตามรับชมเราเดซีสวัสดีครับ
อะ ได้จำนี้นะครับได้จำนี้.